ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอโคตรเซอร์ไพรส์มายังไงล่ะพ่อหนุ่ม วาตารุ เอนโด ตอนแรกมีข่าวกับโรเมโอ ลาเวีย สุดท้ายไม่เคลียร์จะมาแย่งมอยเซ่ ไคเซโดกับเชลซี แต่แล้วก็แพ้แฟนบอลได้แค่เซ็ง นอนหลับไปหนึ่งคืน ตื่นมามีข่าวว่าตกลงคว้าตัววาตารุ เอนโดมาเฉยเลย เอ้าไม่เคยเป็นข่าว อยู่ๆ ก็ได้มาแบบงงๆซะอย่างนั้น และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ โปรดอย่าสับสน ตัวเทพฟุตบอลมีเพจเดียว ฝากบอกเพื่อนๆของทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนรู้ดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลต้องการกองกลางตัวรับมืออาชีพ หลังจากปล่อยตัวฟาบินโยให้ย้ายไปเล่นในซาอุกับอันอิติฮัดรวมถึงตัวขยันอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปอยู่กับอันเอติฟาร์ทำให้ตอนนี้ถ้าไม่ใช่ดาวรุ่งก็จะมีแต่แค่เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่เป็นแบ็คขวาพอจะมายืนตัวรับได้เท่านั้นไม่มีกลางรับจริงๆจังๆในทีมเลยนั่นถือเป็นปัญหาอย่างยิ่งกับการเล่นเกมลีกในระยะยาวนักเตะมิดฟิลด์ตัวรับสองคนที่พวกเขาเนี่ยเคยพยายามเอาตัวมาให้ได้อย่างโรเมโอลาเวียและมอยเซ่ไคเซโดก็โดนเชลซีตัดหน้าไปทั้งหมดครับทำให้ตัวเลือกเหลือน้อยลงทุกทีขณะที่ตลาดนักเตะก็เหลืออีกสองสัปดาห์แถมพรีเมียร์ลีกยังเตะไปแล้วหนึ่งนัดด้วยพวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องเดินเกมเร็วเพื่ออุดรอยรั่วนี้และปรากฏว่าข่าวล่าสุดลิเวอร์พูลเนี่ยไปได้ตัววาตารุเอนโดมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นจากสตุตการ์ดมาร่วมทีมด้วยราคา สิบห้า ล้านปอนด์หรือ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทที่ราคาถูกแบบนี้เพราะนักเตะอายุปาเข้าไป สามสิบ ปีและจะ สามสิบเอ็ด ปีในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าแล้วครับบรรดาเดอะค็อปก็เลยได้แต่งงกันว่าไหวเหรอจะดีเหรอกันเป็นแถวต้องบอกว่าเอนโดนะครับดีกรีไม่ธรรมดาครับเขามีความเป็นผู้นำสูงแม้จะเป็นคนเอเชียแต่ก็ได้คาดปลอกแขนกัปตันทีมชื่อดังของเยอรมันอย่างสตุตการ์ดรวมถึงเป็นกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนั่นหมายความว่าด้านหัวจิตหัวใจของเขาไม่ธรรมดาเป็นนักเตะในแบบที่เยอร์เกนคล็อปชื่นชอบและนอกจากเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วเขายังเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟได้อีกด้วยเอนโดชื่อของเขาเนี่ยออกเสียงยาวนะครับบางคนอาจจะเอนโดก็ได้เขาเกิดที่เมืองใหญ่อย่างโยโกฮาม่าในจังหวัดคานางาวะที่นั่นนะครับเป็นเมืองท่าติดทะเลที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเขาเชียร์ฟุตบอลตามพ่อที่เป็นแฟนบอลของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทั้งครอบครัวมักจะเดินทางไปดูเกมที่สนามบ่อยๆในช่วงสุดสัปดาห์เขาเรียนมัธยมต้นที่โรงเรียนมินามิโทซึกะที่อยู่ใกล้บ้านผลงานกับทีมโรงเรียนเนี่ยก็ไปได้แค่รอบแปดทีมสุดท้ายของระดับเขตในช่วงนั้นเขาเคยไปทดสอบฝีเท้ากับอะคาเดมี่ของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสด้วยแต่ว่าไม่ติดครับแต่เขายังไม่ยอมแพ้เมื่อไปทีมใหญ่มันไม่ผ่านเขาก็ไปทดสอบกับทีมที่เล็กลงของเมืองอย่างโชนันเบลมาเล่ที่เคยเป็นทีมของตำนานอย่างฮิเดโตชินากาตะจนสามารถเข้าไปเป็นนักเตะเยาวชนของทีมได้พอขึ้นมัธยมปลายเขาก็ไปเข้าโรงเรียนดังที่มีชื่อเสียงด้านฟุตบอลของจังหวัดและก็ติดทีมเยาวชนของจังหวัดไปแข่งกีฬาแห่งชาติครั้งที่ หกสิบสี่ พร้อมกับพาจังหวัดคานางาวะคว้าแชมป์ฟุตบอลในฐานะกัปตันทีมจนกระทั่งปี สองพันสิบ เขาก็ได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของโชนันตอนนั้นเนี่ยทีมอยู่ลีกสูงสุดเขาได้ลงเล่นหกนัดยิงได้หนึ่งประตูแต่น่าเสียดายครับที่ฟอร์มของทีมโดยรวมมันไม่ดีจนตกชั้นพอไปอยู่ลีกล่างเขาก็มีโอกาสลงเล่นมากขึ้นเล่นอยู่ เจ ทู ในฤดูกาลที่สองปี สองพัน พันสิบสอง เขาก็ถูกเลือกให้เป็นกัปตันทีมทั้งที่อายุแค่ สิบเก้า ปี และเป็นคนที่ยิงจุดโทษให้กับทีม จนซีซั่นนั้นยิงไปถึง เจ็ด ประตู พาทีมเลื่อนชั้นสู่ เจ วัน ได้สำเร็จครับภารกิจต่อมาของเอนโดคือรักษาทีมให้อยู่รอดในลีกสูงสุดให้ได้ครับ แต่มันกลับย่ำแย่ตรงที่เขาต้องเจอกับอาการบาดเจ็บนี่แหละ เขาต้องพักยาวตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มาจนถึงเดือนสิงหาคมกว่าจะได้กลับมาเล่น นั่นก็ทำให้ฤดูกาลนั้น เขาได้เล่นแค่ สิบเจ็ด เกมในลีก และเมื่อขาดกัปตันทีมคนสำคัญไป ทีมก็ระส่ำและตกชั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ฝีเท้าของเขาไม่ใช่ระดับ เจ ทู แล้วครับ ดังนั้นแค่ซีซั่นเดียวจึงพาทีมเลื่อนชั้นได้อีก โดยฟอร์มขนาดนี้ทีมใหญ่ย่อมสนใจเป็นธรรมดา อุราวะเรดดึงตัวเขาไปร่วมทีม แต่เอนโดปฏิเสธครับ เพราะอยากอยู่ช่วยทีมในเจลีกก่อน เขาพาทีมจบอันดับที่ แปด รอดตกชั้น ภารกิจลุล่วง จึงตัดสินใจย้ายทีมในปี สองพันสิบหก ไปอยู่กับอุราวะ และเล่นใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรก โดยในลีกตอนนั้นนะครับ อุราวะเป็นแชมป์ครึ่งหลังของฤดูกาลได้ครับ แต่มาแพ้คาชิมะในรอบแชมเปี้ยนชิพ แต่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมคว้าแชมป์เจลีกคัพได้ เป็นแชมป์ใหญ่แชมป์แรกของตัวเอง แชมป์ต่อมาครับคือปี สองพันสิบเจ็ด มันยิ่งใหญ่ด้วยการไปถึงแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก โดยคู่แข่งนัดชิงคืออันฮิลานจากซาอุ ฟอร์มของเอนโดนั้นโดดเด่นจนถึงเวลาที่เขาต้องไปต่างประเทศสักที เข้าสู่ปี สองพันสิบแปด เล่นไปได้แค่ครึ่งฤดูกาล แซงทุยดอง ทีมในเบลเยียมก็ซื้อตัวไปร่วมทีม โดยความเป็นคนญี่ปุ่นการปรับตัวในต่างแดนไม่ยาก เพราะพวกเขามีสายเลือดที่มุ่งมั่น เป็นระเบียบ มีวินัย แถมหัวจิตหัวใจของเอนโดยังแข็งแกร่งไม่มีหวาดกลัว ฟุตบอลของเขาอยู่ที่ไหนก็ได้ครับ โดยการปะทะที่หนักแน่น การแย่งบอลที่อยู่หมัด ฤดูกาลแรกของเขาในยุโรปไม่ได้แย่เลย จนกระทั่งสตุตการ์ดขอยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และด้วยความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยเป็นหัวจิตหัวใจในแผงมิดฟิลด์ของทีมม้าขาว สามารถพาทีมเลื่อนชั้นจากลีก้าสองขึ้นมาบุนเดสลีกาได้ เขากลายเป็นตัวหลักของทีมตอนที่อยู่ลีกสูงสุดด้วย รวมๆครับเขาอยู่กับทีมมาสี่ฤดูกาลแล้ว ซีซั่นล่าสุดฟอร์มของทีมก็ไม่ดีนัก จมอยู่ท้ายตารางจนต้องเพย์ออฟหนีตกชั้น แต่ก็ยังดีที่เอาชนะฮัมบูร์กเอาตัวรอดมาได้ เว็บไซต์บุนเดสลีกาบอกว่าสไตล์ของเอนโดมีความคล้ายกับโค้ชมาเกเลเล่ตำนานทีมชาติฝรั่งเศสด้วยความสามารถในการอ่านเกม เขาจะคอยยืนต่ำเพื่อระวังหลังให้เพื่อน เมื่อมีอันตรายเข้ามาเขาจะจัดการด้วยการปะทะที่หนักแน่นและแม่นยำ รวมถึงเมื่อแย่งบอลคืนมาได้ ก็สามารถจ่ายบอลวางบอลจากแนวลึกของสนามได้เป็นอย่างดี เป็นฟุตบอลสไตล์ปิดทองหลังพระโดยแท้ครับ และแม้ว่าจะอายุ สามสิบ ย่าง สามสิบเอ็ด แล้ว แต่ร่างกายยังฟิตตลอดเวลาที่เล่นในบุนเดสลีกาเขาแทบไม่บาดเจ็บเลย ลงเล่นฤดูกาลละ สามสิบสาม เกม จากเกมลีก สามสิบสี่ นัดตลอด สาม ปี และยังขยันขันแข็งเป็นผู้นำของคนในทีม คุณสมบัติสำคัญคือเขามีแรงกระโดดที่ยอดเยี่ยม แม้จะมีส่วนสูงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร แต่ก็ไม่แพ้ในการเล่นลูกกลางอากาศ แฟนบอลลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรมากกับเอนโดครับ เพราะอายุเยอะแล้ว และเป็นนักเตะเอเชียที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดัง แถมย้ายมาด้วยค่าตัวไม่แพง นั่นทำให้เขาไม่ต้องเผชิญกับความกดดันมากมาย สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ประสบการณ์ที่สั่งสมมาจากลีกยุโรป น่าจะช่วยเขาได้ไม่น้อย ไม่แน่ว่าลิเวอร์พูลอาจจะได้ของดีราคาถูกมาไว้ในมือแล้วก็ได้ครับ ยังไงก็โปรดอย่าสับสนนะครับ ตัวเทพฟุตบอลมีเพจนี้เพจเดียว ฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ